พุ่นละโอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง ขออนุญาตจัดการก่อนครับ นี่พี่น้อง ห้อยเขาจะมาใส่บ่วงแล้วนี่ครับนี่ครับใส่บ่วงแล้วห้อยหนูถือด้วยนี่พุ่นนะมุนปุยเลยเห็นบ่พี่น้อง เป็นห้อยหนูถือด้วยนี่พุ่นนะ <laughs> เขาท่านได้เกี่ยวด้วยพี่น้องนี่ มาก่อนหมู่เลย มาล่องเนาะครับมาล่องสั้นเบิ่งว่าปีนี้มันจะเริ่มเข้าไป หนูก็เข้ายากไปเด้อพี่น้อง ในความรู้สึกของบ่าวตุ่มก็คือแบบว่า ยังบ่ได้นะครับมันยังใส่เวลาโดนนะครับหนูให้เป็นใส่บ่วงตัวนี้ ใส่ไปใส่ยามเอาก็นะโอ้นี่ห้อยเขาจะเก็บบ่วงไปแล้วครับนี่ โอ้ย หน้านี่ก็หน้าบ่าวตุ่มเลยพี่น้อง <laughs> อากินแล้วหน้าเจ้าของครับ ออก ล่อง หนูกำลังเริ่มเข้าตอกครับ ปี66เด้อพี่น้องเริ่มต้นแล้วครับ นี่ก็ วันที่10ครับผม10ธันวา66โอ้10พฤศจิกา66 <laughs> ลงมือลงเว้นแล้วพี่น้อง โอ้หญ้าคันแท้ไหม งามขนาดเลยบ่มีเวลามาตัด ไปสั้นไม้บางหันนี่ก็มีขวยหนูเด้พี่น้อง บ่เข้าครับ เข้าเลย ไปครับ โอ้ยังอีกไกล มองนี้ก็มีขวยหนูเด้พี่น้อง คุยบักไงหนึ่ง บ่เข้า สั้นบัดมาบางหันนะครับเดี๋ยวลองกลับไปสั้นเล่นๆอีกเบิ่ง โอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง ขออนุญาตจัดการก่อนครับ เนาะครับโอ้ใส่เวลาไปประมาณ5 นาทีเลยพี่น้อง มาเงียบๆเลยตัวนี้ ใหญ่อยู่ ใช้ได้ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ตัวเดียวแหละครับตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 17 นาทีเนาะบ่าวตุ้มสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ตอกกะเขาคู่นี่ครับ <laughs> บ่าวตุ้มเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเราเองเฮ็ดเอง เฮ็ดแบบง่ายๆแหละครับเบิ่งเอาโลดอยู่ในบ่าวตุ้มเฮ็ดมีคลิปไว้สอนนี่เนาะเฮ็ดตอกกันเนาะ เฮ็ดมั่วเอาแหละครับมันก็เข้าหมดนั่นล่ะพี่น้อง จังหวะขอให้จังหวะเซาเฮามือ ขอมือสั่นอ่อนๆจักหน่อยเนาะครับ เสียงตอกมันกระทบกันมันม่วนเข้าดีหมดแล้วครับ ครับอันนี้ก็เป็นทริปแรกของปีเลยเนาะพี่น้องของปี66ครับได้ตัวหนึงก็ถือว่า มือแรกเนาะออกมาลองเบิ่งครับหนูยังบ่ทันสะเทือนตอกปานใดเนาะมัน บ่ทันได้เข้าตอกดีปานใดครับหนูยังระวังอยู่ยัง บ่ทันได้มีคล้องปานใดเนาะครับคนเกี่ยวข้าวใหม่ ครับชื่นชอบคลิปยิงหนูก็ฝากกดติดตามให้บ่าวตุ้มด้วยพี่น้อง ฝากกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆด้วยพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ